ผมพาคุณผู้ชมไปดูภาพนี้มันบีบหัวใจ ที่จังหวัดชลบุรีครับไปดูหัวข้อข่าวแรกของเรา คุณผู้ชมครับคนโรงงานสู้ชีวิตแห่สมัครงานยาวเหยียดภาระต้องจ่ายทุกเดือนเดี๋ยวไปดูภาพกันนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะ นี่ภาพรถมอเตอร์ไซค์หลายคนไม่มีหรอกครับรถยนต์จะเอามาขับมาทำงานเหมือนกับพนักงงพนักงานออฟฟิศทั่วไป คนโรงงานในปากกัดตีนถีบที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคิวนะครับเนี่ย คือวันนี้ตามรายงานเนี่ยที่จังหวัดชลบุรีเขาบอกว่าที่หน้าบริษัทชิโคนี่นะครับมีการประกาศสมัครงาน หลายคนที่ตกงานไปก่อนหน้านี้คุณผู้ชมดูภาพเอาเองละกัน ชลบุรีเนี่ยนะรู้ทั้งรู้ว่ามีคนติดโควิดเยอะ คุณผู้ชมนึกออกไหมฮะเป็นหนึ่งในเก้าจังหวัดที่มีผู้ติดโควิดเกินห้าสิบคนตอนนี้ชลบุรีปาไปสี่ร้อยกว่าคนแล้วนะครับ ระหว่างกลัวโควิดผมว่าใครก็กลัวแต่กลัวอดตายคุณผู้ชมดูจากภาพนี้ นี่เป็นแค่เพียงหนึ่งในโรงงานเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามแต่มีเงินมีทองใครก็ตามแต่ที่มีงานทำอยู่ นึกจากจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็ตามแต่บางครั้งก็ต้องคิดถึงหัวอกคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ วันนี้ที่ผมพูดถึงชลบุรีเยอะหน่อยเพราะว่าทั้งสถิติผู้ติดเชื้อสูง เกิดภาพการสมัครงาน มีพี่น้องประชาชนหลายคนส่งภาพมาให้ผมครับ ขับรถแถวชลบุรีวันนี้รถติดเท่าไหร่รู้ไหมฮะคุณผู้ชมให้ทาย สามสี่ ชั่วโมงนะติดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมีมาตรการตั้งด่านเพื่อคุมเข้มตรวจสอบคนที่เดินทางเข้าจังหวัดจะต้องมีเอกสารรับรองและตรวจว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะนำเอาโควิดมาแพร่เพิ่มเติมในชลบุรีหรือเปล่า ทำให้ถนนหนทางในชลบุรีวันนี้ติดกันระเนระนาดเลยนะครับ บางคนจะขับรถส่งของไปทำมาหากิน สามสี่ ชั่วโมงยังไม่ขยับไปไหนเลยนะครับเพราะต้องนึกสภาพดูว่าตรวจทุกคนตรวจทุกคัน วันนี้เข้มงวดมาก ก็ฝากไปถึงบรรดานายจ้างทั้งหลาย ถ้าพอมีสภาพกำลังจะช่วยดูแลลูกน้องของตนเองหรือจะ work from home ในช่วงนี้ ก็ควรทำ เพราะวันนี้มันมาถึงจุดที่ลำบากกันจริงๆนะฮะ ลำบากกันจริงๆเนี่ย หลายจังหวัดก็เป็นแบบนี้คือผมคงไม่สามารถจะเอาภาพทุกจังหวัดหรือ ทุกอาชีพมานำเสนอได้แต่อยากให้รู้ว่ารายการนี้ผมยุคลวิเศษสัง ยืนหยัดเคียงข้างพวกท่านแล้วก็จะเป็นปากเป็นเสียงกับพวกท่านอย่างแน่นอนนะครับ นี่เป็นภาพที่ชลบุรี ผมเป็นคนเข้าไปอยู่ในกลุ่มมีทีมงานเข้าไปอยู่ในกลุ่มของพี่น้องระยองชลบุรีกลุ่มคนโรงงานเยอะแยะไปหมดครับ เพราะข่าวจากพวกท่านมันจะเป็นข่าวจริง นี่
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ